ตะเว็นกำลังตกดินงามๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาพิการ โอ้โห กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าน้าอาคุณลุงคุณป้าขี้ข้าคุณนายเมิดสุผู้สุคนครับ อยู่กับผมนบนครอุบลครับในช่องเมามาย Channel นะครับเนาะ มื้อนี้สิพามาใส่เบ็ดปลาไหลคือเก่าครับ นี่ หมายเฮามื้อนี้ค่อนข้างสวยงามครับ เป็นสนมบนน้ำเนาะครับเนาะ ข้างบนสิเป็นป่าหญ้าที่สามารถย่างได้เลย ข้างล่างสิเป็นน้ำ เฮาก็จะเจาะเป็นฮูลงไปเพื่อใส่เบ็ดครับ นี่ครับ หมายเฮาค่อนข้างสวยครับ ก็มีเจาะฮูนำร่องไว้แล้วประมาณ 10-20 หลังครับ ตะเว็นกำลังตกดินงามๆ พี่น้องเอ้ย อ่ะ มาลุยมาใส่นำกันเลยครับ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้เป็นตับหมักไข่คือเก่าครับ หมักไว้เกือบอาทิตย์แล้ว <laughs> ไปทางเน่าพุ้นละหลาย ทั้งคาวทั้งเน่า เอา นี่ครับ ก่อนเราจะใส่เราก็เอามือขว้าน ขว้านขว้านออก เพื่อให้เหยื่อเราลงฮอดพื้นนะครับ ก็จับเหยื่อยัดลงไปจักหน่อย แค่นี้ครับ ง่ายๆ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เฮาก็ใส่เรียบร้อย สิเป็นจั่งใด ถ้าลุ้น ถ้าเบิ่งนำกัน มื้ออื่นเช้าครับ เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดียามเช้าครับ อากาศเป็นเย็นๆ ครับ บรรยากาศบ้านเฮา ที่นี่อุบลราชธานีครับ อ้าว ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง หมานหรือบ่หมานครับ หมายนี่ ไปกันครับ โอ้ ปลาขึ้น เอา หลังแรกครับ เป็นจั่งใดเนาะ โอ้ เหยื่อยังคือเก่าอยู่ โอ้ เย็นดี หลังนี้ทรงมีอาการ ตึงๆ โอ้ ขี้ตม ขี้ตม โอ้ ปลาติด ปลาติดอยู่บ่วะ แม่นอีหลีเว้ย ปลา ปลา ปลาหยังวะ อยู่ อยู่ โอ้ ปลาค่อครับ ปลาค่อ อ๋อ อยู่ อยู่ โอ้ กลืนเลย ปลาค่อครับ แต้มแรกครับ หมาน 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 จูดเลย ง่ายดี หลังนี้เป็นตึงๆ ครับ หลังนี้เป็นตึงๆ อยู่ อยู่บ่ อยู่บ่น้อ สอดใสแล้ว ปลาค่อครับ โอ้ ปลาค่อครับ <laughs> ปลาค่อใส่สวยเลยตัวนี้ ตาย เอา ขีดเสีย นี่ครับ ใส่สวยๆ โอ้ ปลาค่อคือมาอยู่นี่วะ บ่โดน คือลากไกลๆ โดน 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 ปลา ปลา ปลาค่ออีกแล้ว อ้าว เรื่องเอาปลาเลยวะ นี่ ปลาน้อย ไข่ ปลาค่อมีแต่ตัวอ้วน ปลาอ้วน อยู่ไสน้อเบ็ด บ่เห็นเบ็ดเลยล่ะ อ้าว เบ็ดหาย ชิบหายเลย โอ้ย พี้ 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว อิหยังคือหลายไปไกลแท้ อยู่บ่ล่ะ อยู่ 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 น่าสิปลาครับ โอ้ ปลาค่อใหญ่ โอ้ ปลาค่อใหญ่ครับ โอ้ อยู่ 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 โอ้ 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 ใส่โล โอ้ ปลาพิการ โอ้ ก็เป็นแนวนี้ปลา ใส่โลเลยครับ โอ้ย ปลาพิการ โอ้ยหลุดมือหลุดมือหลุดมือ โอ้ยอยู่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  โอ้ โอ้ยปลาคอตัวนี้ ใหญ่แห้ง ปลาพิการ มาได้ใส่ยีก พูดนะ ใส่สวยแห้งพู อ้วนเลย อุ้ย เอาไปไว้ซะก่อน พิจารณาเบิ่งสิปล่อยหรือสิจังได โอ้ยหมาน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  ได้ปลาสีลืมปลอม นี่ครับผลงานของเฮามื้อนี้ครับทุกคนครับ ถึงว่าสิบ่หมานเอียนจักตัว แต่ก็มีปลาคอพอได้ปนครับ <laughs> ใส่โลครับโอ้ยใส่สวยๆเลยครับพี่น้อง บ่ได้เอียนก็บ่เสียใจ ตั้งใจว่าสิมาใส่เอียนแต่ได้ปลาก็ถือว่าโอเคบ่เตียวนะครับเนาะ ครับโอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็ได้ผลงานพึงพอใจพอสมควรนะครับเนาะ ถึงว่าสิบ่ได้เอียนพ่อโตเฮาก็ยังได้ปลาคอให้ผู้เฒ่าปนอยู่ครับ <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่รับชมรับฟังจนจบนะครับเนาะ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ คลิปหน้าสิพาไปใส่หยังโปรดติดตามครับมื้อนี้สวัสดีครับ